ฮัลโหล สวัสดีค่ะ หมอกิ๊ฟ FunFriends เพื่อนกันฟันดีค่ะ ปรึกษาเรื่องฟันได้ฟรีๆ เพราะมีเพื่อนซีเป็นหมอฟันนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ หมอยังคงมาคุยเรื่องของรีเทนเนอร์ เห็นหน้าคุณหมอวุฒิแล้วก็แน่นอนว่าจะต้องมีสาระดีๆมาฝากกันแน่นอนเลยนะคะ หมอวุฒิคะวันนี้เรื่องรีเทนเนอร์ของเรา มาในหัวข้อว่ารีเทนเนอร์มีกี่แบบคะ
รีเทนเนอร์เหรอครับรีเทนเนอร์นะครับหลักๆนะครับรีเทนเนอร์มี 2 แบบ
อ่า
นะครับหนึ่งก็คือรีเทนเนอร์ติดแน่น นะครับรีเทนเนอร์ติดแน่นเราสังเกตได้ง่าย มันจะอยู่ทางด้านตรงเพดาน หรือตรงด้านลิ้น แล้วมันก็จะเป็นลวดยึดติดอยู่กับฟันเลย
อ่า
อันนี้ถอดออกไม่ได้
อ่า
ชื่อตรงตัวครับรีเทนเนอร์ติดแน่น
รูปประกอบขึ้นค่ะ
ครับ อันที่2นะครับรีเทนเนอร์ถอดได้รีเทนเนอร์ถอดได้นี่มีหลากหลายมากนะครับมีตั้งแต่รีเทนเนอร์ที่เป็นพลาสติกแล้วก็มีลวดนะครับอันนี้ก็คือใช้กันเยอะสุดนะครับอันที่2ก็คือรีเทนเนอร์แบบใส
อืม
แล้วก็ตอนนี้เริ่มมีมาใหม่ก็คือเป็นรีเทนเนอร์แบบเป็นโครงโลหะทั้งหมด
มีหลายแบบไปอีกนะคะทีนี้แต่ละแบบมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างคะ
ใช่ ถ้าเกิดเป็นรีเทนเนอร์ที่เราใช้เยอะที่สุดก็คือเป็นรีเทนเนอร์แบบลวด นะครับแล้วก็มีเป็นพลาสติกเป็นอะคริลิกนะครับข้อดีนะครับค่อนข้างแข็งแรงนะครับแข็งแรงกว่าแบบใส
อา ใช
ส่วนใหญ่จะใช้ได้นานกว่าแบบใส
่ ใช
นะครับข้อเสียก็คือมันไม่ได้ล็อกฟันทุกตำแหน่งถ้าเป็นแบบใสเนี่ยมันจะล็อกฟันทุกตำแหน่งเลย
่ อืม
นะครับข้อดีของแบบใสก็คือ ไม่เห็นลวด นะครับแล้วก็ ปกติถอดเข้าถอดออกเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะกระชับกว่าเพราะว่ามันล็อกฟันทุกตำแหน่งนะครับข้อเสียก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแบบใสเนี่ยมันจะแตกง่ายกว่าเป็นแบบลวด
อืม ใช่
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบโลหะ
นะคะ
ที่เขากำลังทำกันเยอะขึ้นในปัจจุบัน
อืมแบบนั้นเป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆแบบนั้นนะครับมันต้องมาดูว่าวัตถุประสงค์ในการทำเนี่ยคืออะไรถ้าเกิดว่าเราทำรีเทนเนอร์เป็นแบบโลหะทั้งหมดนะครับเป็นทั้งชิ้น นะครับ แน่นอนโลหะแข็งแรงกว่าพลาสติก
อืม
นะครับตกไม่แตก ใส่ถอดเข้าถอดออกไม่มีปัญหาแต่ว่ามันจะมีโฆษณาหนึ่งที่เขาบอกว่าใส่ตอนกินได้
เออดีไหม
ถ้าเกิดว่าเรามาคุยกันเรื่องรีเทนเนอร์นะครับ หน้าที่หลักของรีเทนเนอร์เนี่ยคือคงสภาพฟัน นะครับแล้วก็รีเทนเนอร์ตั้งแต่ในอดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยหมอจะแนะนำว่าให้ถอดตอนกินข้าว
ถูกต้อง
นะครับเหตุผลในการถอดตอนกินข้าวนี่ก็คือว่าเราจะได้สามารถใช้งานฟันปกติ นะครับแล้วก็ฟันเมื่อได้รับแรงแบบตรงไปตรงมาโดยที่ไม่มีอะไรขวาง
อืม
จากลวดของรีเทนเนอร์เนี่ยมันจะค่อนข้างคงที่ แต่ถ้าเกิดเราเอารีเทนเนอร์ไปใส่ตอนกินนะครับมันจะมีส่วนโยงทางด้านบนด้านบดเคี้ยวถ้าเกิดไปใส่กินเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้แรงจากการบดเคี้ยวเราเนี่ยผ่านทางรีเทนเนอร์แล้วทำให้ฟันขยับได้
ใช
อันนี้คืออันที่1อันที่2ก็คือปกติแล้วเนี่ย
่
ยังไงอ่ะหลังจากที่เราใส่กินแล้วเนี่ยเราก็ต้องถอดออกมาแปรงอยู่ดี
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดหมอคิดก็คือว่า ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องใส่กินเลยก็ถอดตอนกินมันก็นิดเดียวมันก็เหมือนกัน
ถูกต้อง เออสบายกว่าด้วยใช่อร่อยกว่าด้วย
ใช่
นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอสรุปให้ตรงนี้ก่อนนะคะรีเทนเนอร์นะคะแบบที่เป็นลวดแล้วก็มีพลาสติกหรือว่าจริงๆมันคืออะคริลิกเนี่ยนะแบบนี้จะเป็นที่นิยมมากที่สุดนะคะใช้กันมากที่สุดแล้วก็ข้อดีก็คืออายุการใช้งานนานเอาจริงๆใช้ดีๆ5ปี10ปีนี่คืออยู่ได้นะคะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ถ้าบางคนมีความจำเป็นที่จะต้องใส่แบบใสนะคะอาจจะเพื่อการทำงานหรือว่าเพื่อพูดออกเสียงให้ชัดเจนก็ใช้แบบใสได้ข้อดีก็คือมันก็ล็อกตำแหน่งฟันดีแต่ต้องแอบบอกแบบตรงๆเลยว่าอายุการใช้งานมันไม่ทน
ใช่มันแตกง่ายกว่า
เนาะเราอาจจะต้องคาดหวังเป็นแค่ไม่กี่ปี
อืม
อาจจะต้องคาดหวังเป็นหลักแบบว่าปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกให้เหมาะสมกับเราละกันนะคะในส่วนของรีเทนเนอร์แบบที่เป็นโครงโลหะที่เขาจะโฆษณาว่าใส่ทานข้าวได้เอาจริงๆโดยส่วนตัวหมอไม่แนะนำนะคะเพราะว่ายังไงมันก็ต้องถอดออกมาล้างอยู่ดีกินก็ไม่อร่อยแล้วก็การที่จะมีตัวรีเทนเนอร์แล้วเคี้ยวไปด้วยเราก็กลัวว่าแรงที่ลงในการบดเคี้ยวมันก็อาจจะทำให้ฟันเคลื่อนที่ได้
ใช่ไม่ค่อยแนะนำ ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหมอมาให้ความรู้เกี่ยวกับรีเทนเนอร์แบบต่างๆครบถ้วนเลยนะคะเราอยากจะใช้แบบไหนก็ดูข้อดีข้อเสียให้เหมาะกับตัวเราแล้วก็ปรึกษาคุณหมอที่เป็นคุณหมอเจ้าของเคสของเรานะคะว่าตัวเราเองเหมาะที่จะใส่รีเทนเนอร์แบบไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย
อืม ครับบ๊ายบาย
จริงๆแบบไอ้รีเทนเนอร์ใส่5ปี10ปีอะเราอะได้คนไข้ได้ไหมวะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอด
ไม่ค่อยรอดเขาได้กันกี่ปี
<laughs> ก็ถ้าเกิดปกติแล้ว2-3 ปีก็โอเคแล้วนะ
2-3 ปีก็โอเคนะคะเพราะฉะนั้นคือก็
อืม
2-3 ปีเป็นค่าเฉลี่ยถ้าใครดูแลดีๆมันก็นานกว่านั้นได้
ใช่นานกว่านั้นได้ 10 ปีมีครับ20
นานกว่านั้นได้
ปีก็มี
ใช่เยินหน่อยแต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้จริงๆ
อืม ใช่ใช่แล้วมันมีอย่างนี้ด้วยนะบางอันแตกหมายถึงว่าลวดบางอันหักแต่มันยังใช้ต่อได้แต่ว่าลวดบางอันหักใช้ต่อไม่ได้
ไม่ได้
ใช่อันนี้ต้องมาให้ดู
ต้องเอามาให้ดูนะคะเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมอย่าลืมมาเจอกันเรื่อยๆบ๊ายบายค่ะ